ก็ไหนๆก็นั่นแล้วถ่ายให้ดูซะเลยนะ New Holland Ford นี่แหละครับ 6610 นะทุกคน T3 แต่ไม่รู้ว่า 6610 แท้หรือเปล่านะ เป็นรถลุงย้อยนะครับ วิ่ง ดึงดินจากข้างๆออกมาข้างนอกนะ ก็อันนี้เป็น50ของลุงย้อยเหมือนกันนะครับพี่ของแม่พี่เบิร์ตนะครับ อันนี้พี่เบิร์ตเป็นคนขับเองนะทุกคน หวีใหญ่แล้ว นาก็เกี่ยวไปหมดแล้วนะทุกคนก็เรามาไม่ทัน10 ล้อนะทุกคน มาทันก็ ลุงเขาดันกบบ่อไปหมดแล้วนะครับก็มาถึงพี่เบิร์ดก็จะเอารถไถไปเก็บนะ ก็เลยแวะปาดข้างซะหน่อยนะทุกคน ท่อนี้ก็เพาะพอได้นะทุกคนแต่ไม่ดังนะครับ คน ก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าให้ลงคลิปกันสักหน่อยก่อนปีใหม่นะทุกคนเราไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะยังว่ามาฝึกงานนะครับ <laughs> อันนี้เป็น หน้าหมูน้อยเลยนะทุกคนถ้าใครอยู่จังหวัดพิจิตรก็จะรู้นะครับว่าหมูน้อยคือโรงแรมนะ แห่งหนึ่งในพิจิตรนะทุกคน อันนี้พ่อพี่เบิร์ดนะหัว ขาวๆเนี่ยนะผ้าโพกหน้าหัวขาว โอ้ เต็มที่อ่ะ <laughs> ดูควัน เป็นอย่างกับคนเผาขยะเลย ธรรมชาตินะฟอร์ดเผาไหม้ด้วยดีเซลนะ ควันเป็นธรรมดานะครับถ้าเร่ง ลุงแล้วก็บอกแล้วเวลาปั่นอย่าเผลอมาลงนะ ไถเกียร์2นะทุกคน โอ้โหวิ่งไปปานนี้อะ แรงอะแรงทั้งคนทั้งรถ นี่รอยรถดินมันวิ่งลงมาเทนะทุกคนก็ยุบนะแต่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ วิ่งเกียร์สองอ่ะ <laughs> ดึงดินมาให้แบบขึ้นมาทางนี้นะ ดึงดินออก
มาถ่ายลูกพี่มันดีกว่า
<laughs>
ถ่ายลูกพี่มันดีกว่า อ้าวแก เฮ้ยแกก็ไม่ยอม
ผานก็7ลูกนะทุกคนเป็นผานของ CMT นะทุกคนเป็นแป๊บกลมนะ ถ้าเป็นเฮงหลีจะเป็น เหล็ก พาดบันแบนนะก็การดูก็ จะดูง่ายนะทุกคนเฮงหลีกับM อะไรวะ C อ่ะจำไม่ได้ไปแล้วพูดอยู่ไม่แป๊บนะ CMT นะทุกคนนึกออกแล้ว เฮงหลีกับ CMT จะแตกต่างกันนะครับ เอาละ ปาดอีกสักร้อยนะทุกคน โน่ ถ้ามีโบสักตัวน้ำมันเลย วีดวีดวีด ดินก็เป็นดินเหนียวเหมือนบ้านเรานะทุกคน มีที่นาอยู่ในเมืองนะ20 ไร่นะทุกคนจากนี้ถึงนู่นนะแถบหญ้าเขียวๆแล้ว2 แถวนะแล้วติดโรงแรมไปนู่นเหมาะโคตรเหมาะเลยที่ตรงเนี้ย ปาดอีก100ก็มีรถพี่หนึ่งอีกรถนึงนะเป็นเพื่อนพี่หนึ่งไอ้เพื่อนพี่เบิร์ดนะทุกคนรถพี่หนึ่งอีกคันนึงเดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายให้ดูนะรอเจอก่อนนะครับเสียงท่อคันนั้นนี่โคตรเพราะเลยนะ แล้วรถเขาทำมาใหม่เนี่ยเนียนกิ๊บนะครับทุกคน เป็น 6,610 นะ แต่เราไม่ได้ดูรายละเอียดว่าแท้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันหลังไปเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะครับ แล้วครับผมเดี๋ยวเขาก็จะกลับแล้วเนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูด้วยนะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวันนี้ด้วยนะครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ อย่างว่านะช่วงนี้มาฝึกงานนะครับก็จะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะก็คืออย่างวันอาทิตย์ก็ไปฉีดยานะครับไปทำอะไรแต่ละอย่างนะ งานก็ไม่ค่อยได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับก็ เดี๋ยวรอจบฝึกงานเนาะก็มีวันหยุดยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปละ